เรื่องนี้เป็นเรื่องอะไรที่พูดยากมากเลย แต่ก็คือแบบ อยากพูดนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็คงจะต้องใช้พลังแห่งการตัดต่อ ตัดให้มันออกมารู้เรื่องจนได้นะ ขอเริ่มด้วยเรื่องเล่าก่อนแล้วกัน ก็คือเนื่องจากว่าเรามีความตั้งใจว่าถ้าสมมติว่า subscriber ของเราอะเกิน เก้าสิบเก้า ไปแล้ว เราอยากจะไลฟ์ YouTube เว้ย <laughs> ทำไมต้องเป็น เก้าสิบเก้า ซึ่งเป็นตัวเลขที่น้อย เพราะว่ามันอยู่ในชื่อ ของช่องของเราไง แล้วก็เลยแบบเออ มันเหมือนมันเป็น milestone ตัวเลขนี้มันเป็นแบบหมุดหมายสำคัญ เออ เราก็เลยอยากจะไลฟ์ ใน YouTube แต่ว่าบังเอิญนะเราไปพูด เหมือนเป็นการพูดแนะแนวอะให้กับน้องที่ภาค
เออขอพูดถึงงานสัมมนานี้นิดนึงก็คือเป็นงานที่น้องๆปีที่กำลังจะจบอะจัดให้รุ่นน้องที่กำลังเรียนอยู่ก็คือเป็นเหมือนการแนะแนวอาชีพอะว่ารุ่นพี่ที่เขาจบๆไปแล้วเขาทำงานอะไรกันบ้างหรือว่าเรียนต่อเนี่ยเรียนต่อสายไหนยังไงกันบ้างให้น้องๆที่กำลังเรียนอยู่เออได้มีไอเดียหรืออะไรประมาณเนี้ย เราว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์มากเลยโดยเฉพาะกับน้องๆที่ไม่ได้ชอบที่เรียนไม่อยากทำงานตรงสายก็คือพูดถึงตัวเองในอดีตนั่นเอง พอได้ฟังเรื่องของพี่ๆที่เขาทำงานนอกสายงานเลยนะก็อาจจะทำให้น้องมีกำลังใจหรือว่าได้ไอเดีย ซึ่งเราว่ามันดีมากเลยเราต้องการสิ่งนี้ในตอนนั้นแต่ว่า ไม่มีงานนี้ <laughs> เพิ่งจัดมาได้สองปี
คือวันนั้นนะยอดมันก็เลยพุ่งเกิน เก้าสิบเก้า subscriber โดยที่เราเองก็ยังไม่ได้เตรียมตัวที่จะไลฟ์ว่าโอ้ยมันทำกันยังไงวะแล้ว อะไรอย่างเงี้ย คือในทางเทคนิคอะเราไม่ได้เตรียมตัวเลยเว้ยแต่เราก็มีแค่ความตั้งใจว่าเออเนี่ยอะไรเราทำแซนด์วิชแล้วก็นั่งกินแล้วก็ไลฟ์แล้วก็ให้เพื่อน มาถามคำถามอะไรอย่างเงี้ยเออ คืออยากทำคอนเทนต์กินเนี่ยทำคอนเทนต์นั่งกินอะ ทีนี้ พอเราตัดสินใจว่าโอเคงั้นเดี๋ยววันวันนั้นอะไลฟ์เลยแล้วก็แบบสุดท้ายมารู้ว่าเฮ้ยถ้าสมมติว่าเราจะไลฟ์ผ่านมือถือใช่ปะมันจะต้องแบบมีผู้ติดตาม หนึ่งพัน คนขึ้นไปอะซึ่งแบบ โอ้โหห่างไกลมาก หนึ่งพัน คน เราก็เลยแบบเซ็งแหละไลฟ์ผ่านมือถือไม่ได้ใน YouTube อะนะ ต้องเป็นเดสก์ท็อปแล้วทีนี้กล้องในโน้ตบุ๊กเราอะมันไม่ชัดไงเราก็แบบเออเซ็งแหละแต่ยังไงก็ตั้งใจมาแล้วว่าเราขับรถอะให้พ่อขับรถพาไปซื้อของอะตั้งไกลประมาณแบบเกือบชั่วโมงอะไปกลับอะเออมาแล้วว่าเราแบบไม่ยอมเสียความตั้งใจเด็ดขาด ทีนี้เราก็เลยแบบ ลองเปิดในเดสก์ท็อปดูซึ่ง มันใช้เวลาแบบว่าประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอะคือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเอาคลิปจากใน ไอ จี ลงมาให้ดูดีกว่า
แต่เนี่ยมันต้องใช้เว็บแคมใช่ปะพอกดลอง stream อาจใช้เวลาถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงโอเคไม่ได้แล้วหน้าม้ากูไม่ว่างแล้วป่านนั้นน่ะ
นั่นแหละเราก็เลยแบบเปลี่ยนใจไปไลฟ์ใน ไอ จี แทนเว้ยก็เลยไม่มีวิดีโอ อยู่ในช่องเลยด้วยอยากได้แบบวิดีโอไลฟ์มาไว้ในช่องอะไรแบบเนี้ยแต่ก็ไม่เป็นไรก็อยู่ใน ไอ จี แทน ขอบคุณน้องๆมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาติดตามและทำให้พี่ได้ไลฟ์นะคะ สนุกมากเลยวันนั้นนะ ต้องขอบคุณทีมหน้ามาทุกท่านด้วยนะคะ มาเล่นกันอีกนะ เพราะว่าเล่นคนเดียวมา มามากพอแล้วอะเบื่อแล้ว สำหรับน้องๆที่เป็นหนึ่งในผู้เข้าร่วมการกด subscribe ให้พี่ในวันนั้นนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ นี่วันนี้ไปเรียกเพื่อนมาดูนะคะ เป็นวิดีโอที่พี่ตั้งใจทำมาเพื่อ เออเป็นภาคต่อของวันนั้นที่พี่ได้พูดสั้นๆ ก็คือมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับหนังสือ เออ มันเป็นหนังสือที่แบบว่าช่วยพี่มากๆเลยอะช่วยคนหลงทางอะค่ะน้อง <laughs> ถ้าน้องหลงทางเหมือนกันเนี่ยก็อาจจะแบบเป็นประโยชน์กับน้องๆก็ได้ วันนี้ก็เลยอยากจะพูดถึงหนังสือ สองเล่ม เล่มแรกคือ นี่นี่ อันนี้ อันนี้เป็นแบบเหมือนปกที่เขาใช้ห่อ เล่มแรกคือเล่มนี้เว้ย วิชาสุดท้ายที่มหาลัยไม่ได้สอน ชื่อภาษาอังกฤษว่าอะไรอะ graduation edition ชื่ออย่างงี้หรอ ชื่อภาษาอังกฤษหรอ คือเพื่อนอะซื้อมาให้ตอนเรียนจบเว้ยเป็นของขวัญรับปริญญา ชอบมากเลยนะ คือ มันเอ่อเต็มไปด้วยข้อความที่แบบว่าใช้ในการแบบเออสร้างแรงบันดาลใจแหละเอาจริงอันนี้มันเป็นเหมือนรวมคำเขาเรียกว่าอะไรอะคำสุนทรพจน์อะที่คนดังๆอะเขาไปพูดในงานรับปริญญาจากทั่วโลกเลย ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นฝรั่งแหละเออเป็นคนดังๆระดับโลกอะไรแบบนี้นะคะ คือมันดีมากเลยอะมัน อันนี้เป็นหนังสือที่ช่วยในเรื่องของกำลังใจ พี่คิดว่ามันเหมาะกับ เออเด็กๆอะที่กำลังจะเริ่มต้นชีวิตการทำงานอะไรประมาณเนี้ย ชอบมาก โอเค แล้วก็อีกเล่มหนึ่งเป็นเล่มที่เราคิดว่ามันมันมีอิทธิพลกับเรามากแล้วมันเราก็ชอบมากด้วยก็คือเล่มนี้ Big Magic คือถ้าใครที่สนใจนะคะ อันเนี้ย Readery Podcast อะเขาพูดถึงไว้ด้วยเมื่อประมาณสองเดือนที่แล้ว คือพอมันออกอะเรากรี๊ดมากอะตอนนี้เพราะว่าเราชอบเล่มนี้มาก แล้วก็เคยอ่านไปเมื่อนานมาแล้ว พอพี่เขาแบบเออเอามารีวิวอีกครั้งหนึ่งใช่ป่ะ มันก็เลยทำให้เราแบบเอออยากอยากกลับไปอ่านอีก เออแล้วก็กลายเป็นว่ามันเป็นสิ่งที่เราต้องการในช่วงนั้นพอดีเลยเว้ย รู้สึกแบบ grateful มากเวลาที่เจอปัญหาอะไรบางอย่าง แล้วก็หนังสือเข้ามาช่วยฮีลเราได้อะไรเงี้ย เป็นความรู้สึกที่ดีมาก หลักใหญ่ใจความของเล่มนี้ก็คือเหมือนเขา encourage ให้เรากล้าทำในสิ่งที่เราแบบว่าอยากทำมาตลอด แต่ว่า กลัวหรือว่ามีเรื่องของแบบอีโก้เรื่องของเอออะไรต่างๆที่รั้งเราไว้ไม่ให้เราทำอะ
เราพูดไปเยอะจนรู้สึกว่ามันเริ่มไม่รู้เรื่องแล้วอะ <laughs> เอ่อเดี๋ยวจะ mention เฉพาะส่วนที่เราชอบในหนังสือก็แล้วกันนะ ส่วนรายละเอียดต่างๆเนี่ย ก็ไปฟังในลิงก์ที่เราแปะไว้ให้ด้านล่างได้เลย
เราก็ไม่แน่ใจว่าจะพูดยังไงให้มันเข้าใจได้ง่ายๆ อยากให้ลองไปฟัง Readery Podcast กันจริงๆ เราเคยโน้ตไว้ มันมีแบบ ตรงที่เราคิดว่ามันเด็ดๆ เราเจอโน้ตแล้ว เหมือนเราโน้ตไว้ประมาณว่าทำไปเถอะ อะไรก็ตามที่เราต้องการที่จะทำ ตราบใดที่มันไม่ได้เดือดร้อนคนอื่นนะ เพราะว่ามันไม่ได้มีสปอตไลท์ฉายมาที่เราเว้ย คนอื่นเขาก็สนใจเรื่องของเขากันทั้งนั้นแหละ คือไม่มีใครมาสนใจชีวิตเราตลอดเวลาเว้ย ถึงแม้ว่าสิ่งที่เราทำมันจะเป็นแบบบางทีมันอาจจะเป็นเรื่องน่าอาย แต่แบบเดี๋ยวเขาก็ลืมลืมมันไปอ่ะ ดีกว่าเราไม่ได้ทำในสิ่งที่เราต้องการจะทำแบบเรามีชีวิตเดียวอะเธอ เราชอบตรงนี้มาก เนี่ยสำหรับเราเล่มนี้ก็เลยแบบสำคัญกับเรามากเลยอะ เพราะว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาตั้งแต่เล็กจนโตเราเป็นคนที่แบบค่อนข้างที่จะคิดเยอะมาก มีไอเดียนู่นนี่ที่อยากทำอะไรอย่างเงี้ยเต็มไปหมดนั่นแหละ แต่ว่าเราไม่ได้ทำก็เพราะว่าเราอะมัวแต่จินตนาการเว้ยว่าโอเคแล้วถ้าเราทำไปแล้วมันจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้ แล้วปัญหามันจะเกิดอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ คือแบบเราคิดไปก่อนแล้วว่ามันจะมีปัญหาอย่างนั้นอย่างนี้ จนทำให้เราแบบ เออกลัวไม่ได้ลงมือทำสักที ก็คือเหมือนเป็นหนังสือที่ทำให้เราก้าวออกจากคอมฟอร์ทโซนในหลายๆช่วงของชีวิตได้ โดยเฉพาะช่วงนี้ ช่วงเวลาแบบนี้ ตอนนี้ที่เราแบบ เออ เหมือนลองทำนู่นทำนี่เยอะแยะไปหมดอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีหลายอย่างที่มันเป็นสิ่งที่ไม่ เราอาจจะไม่ได้คอมฟอร์ตอะ แต่ว่าเราก็แบบอยากที่จะลองทำ อยากได้ประสบการณ์อะไรแบบนี้ใช่ไหม อืม นั่นแหละ สามารถเข้าไปฟังใน Readery Podcast กันได้นะคะ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ คือเผื่อว่าฟังแล้วชอบสนใจอยากซื้ออะไรเงี้ย ก็ไปหามาอ่านกัน หวังว่าจะเป็นประโยชน์บ้างนะคะ ไม่มากก็น้อย หรืออาจจะน้อยมากๆ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ <laughs> เลียนแบบไข่มุกอะ <laughs> ขำไข่มุกมากเลย มันว่าแบบสวยมากเลยตอนจบคลิปที่แล้ว อันนี้ลืมเลยค่ะ เมื่อวานไปดัดผมมาแล้วช่างก็แบบเออพูดถึงงานให้เขาหน่อยนะ ก็คือร้านนี้ดีมากค่ะ ลอนแน่นอยู่ทนจนกว่าจะตัดทิ้ง ลอนไม่หายค่ะ อาจจะมีแบบคลายบ้างนิดๆตามกาลเวลานะคะ ถ้าสนใจนะคะ ก็สามารถสำรองคิวได้ในเพจกินใจคาเฟ่แอนด์ซาลอนเลยนะคะ <laughs> ก็คือเป็นธุรกิจครอบครัวนั่นเอง